สิวเก่ากำลังจะแห้ง สิวใหม่ขึ้นแล้วค่ะ หลายคนอาจจะแบบไม่อยากใช้พวก BHA เพราะว่ามันดันสิว ซึ่งมันเป็นหลักการแบบว่าลดการอุดตันนะคะทุกคน มันไม่ได้สร้างสิวนะ คือสิวอะเราเป็นอยู่แล้วนะคะ แล้วพวก BHA อะมันไปช่วยลดการอุดตัน มันเลยทำให้สิวอะมันผุดขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะดีนะทุกคน เพราะว่าทำให้สิวอะมันหายนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คือเป็นสิวอยู่ใต้ผิว แล้วก็มันก็ยังไปรบกวนพวกโครงสร้างผิวอยู่ดีนะคะ ก็ไม่ดีในระยะยาวเนาะ อันนี้นะคะโทนเนอร์ BHA ที่เมย์ใช้ วันนี้อยากมาร์กใต้ตาทุกคนของ Cosrx นะคะ ตัวนี้คือเมย์ไม่ได้รู้สึกว่าใต้ตามีปัญหาอะไรมาก แต่ด้วยความที่ใต้ตามันแบบบอบบางอะทุกคนก็เลยแบบอยากจะบำรุงนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ใช้ลูน่าใช้ eye gel อะไร eye cream ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะอุ้ยใสมาก อันนี้เมย์ก็ยังไม่รู้นะทุกคนว่าจริงๆคือมันต้องแปะด้านไหนนะคะ ด้านนี้มั้ง เพราะว่ามันเว้าหนีอันนี้นะคะ แต่ว่าก็เอา essence มาทา โอเค สีมันจะออกชมพูใสๆนะคะ จริงๆต้องมาร์กไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ดังนั้นไปเป่าผมกันดีกว่า ทาอะไรต่อดี ไปเป่าผมก่อนดีกว่าไหมอ๋อทุกคน ลิปเมย์รู้สึกว่าทาลิปที่แบบช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วมันแบบริมฝีปากไม่ชมพูอะซึ่งลิปบำรุงเมย์ก็ทาปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีลิปที่เมย์ได้มาใหม่ คือตัวนี้ทุกคนค่ะ อันนี้ที่เมย์ซื้อมาใหม่นะคะทุกคน ด้วยความชอบลิปของ Baby Bright มากๆนะคะ โดยเฉพาะรุ่นนี้ คืออันนี้ก็เป็นของ Baby Bright ใช่ไหมคะ เป็นลิปออยล์เนาะ แล้วก็อันเนี้ยที่เมย์ใช้แล้วแบบชอบมากนะคะ ก็ซื้อใช้ซ้ำนะ มี2สีแต่ว่าสีที่ชอบที่สุดจะเป็นเบอร์1นะคะสำหรับ Rejulight Jelly Tint นะ ชอบเบอร์1 Rosy Cheeked นะคะ ส่วนอันนี้เพิ่งซื้อมาลองนะคะ ยังไม่ได้ test swatch สีอื่นนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือกำลังดีนะคะ เป็น Living Color นะคะทุกคน เมย์รู้สึกว่าแบบเมื่อวานทาอันนี้เดี่ยวๆเลยมั้ง แล้วมันแบบว่าเนี่ยตื่นมาแล้วริมฝีปากชมพูนะคะ ไม่ได้กินน้ำเยอะมากด้วย โอเค อันเนี้ยพอทาไปแรกๆอ่ะ มันจะดูสีแบบไม่ได้กลืนกับสีปากใช่ไหมคะ มันดูไม่เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหม แต่ถ้าเราเม้มไปเรื่อยๆอะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ blend อะเมย์รู้สึกว่าสีมันแบบค่อยๆกลืนเป็นสีเดียวกับริมฝีปากเรา แล้วเหมือนอันนี้จะมีพวกแบบส่วนผสมบำรุงอะทุกคน มันก็เลยทำให้ริมฝีปากมันดูชุ่มชื้น สีไม่โดดมากนะคะ ประมาณนี้ love มาก ตอนนี้สำหรับ Baby Bright นะ เมย์ยกให้2ตัวนี้เลยอ๋ออันนี้ด้วย นะคะ รู้สึกอันนี้มันไม่อยู่ ดูทุกคนริมฝีปากสวยไหม อันนี้รู้สึกว่ามันไม่อยู่แค่นี้พอละ คือกลัวว่าแบบไม่ใช่กลัวเขาเรียกอะไร เดี๋ยวถ้าทำอันอื่นแล้วมันจะไหลอะทุกคน โอเคค่ะ ทาลูน่านะคะ ลูน่าเสร็จปุ๊บ ลงเซรั่มตัวนี้ เซรั่มวิตซีของ Garnier มันจะทำให้ผิวแบบชุ่มชื้น glow แบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เมย์จะไม่ทาครีมนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะกัวซาแล้วก็ลงกันแดดไปเลย เพราะว่าเขาค่อนข้างชุ่มชื้นอะ อันนี้คือ balance เอานะคะทุกคนแล้วแต่วัน เว้นบริเวณที่เป็นสิวนะคะ จะได้ไม่ไปกระตุ้นเขาให้เกิดการอักเสบเพิ่ม กันแดดอันเดิมนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเป่าผมนะคะ ด้วยการใส่ GO HAIR นะคะ แล้วก็พอเป่ามาเสร็จแล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคน เมื่อกี้เจาะสิวอันนี้ไปนะคะ ก่อนอาบน้ำ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะทุกคน cleansing water นะคะ เพื่อทำความสะอาดคราบน้ำประปานะ เรียบร้อย วันนี้นะคะเมย์จะใช้มาร์กหน้าค่ะ ไม่ได้มาร์กหน้ามันนานมากนะคะ ทุกคนหมายถึงว่าแหละก็ไม่ได้มาร์กนานนะคะ ยิ่งถ้าแบบเอามาร์กแบบเป็นประจำสม่ำเสมอคือไม่ได้ทำมาพักใหญ่มากๆแล้วนะคะ โดยที่วันนี้นะคะเมย์จะมาใช้ตัวนี้ค่ะรีจูรันค่ะทุกคน คือเป็นมาร์กหน้าที่เมย์ชอบมากๆนะคะ เริ่มจากครั้งแรกก็คือเพื่อนซื้อมาให้จากแบบไปเที่ยวเกาหลีเพื่อนซื้อมาฝากใช่ไหมเราใช้เราชอบมาก แล้วแบบชอบแล้วกลัวมันหมดไง เพราะเราไม่รู้ว่าในประเทศไทยอะเดี๋ยวระหว่างเล่าไปเมย์มาร์กไปด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้นะทุกคน คือมันเป็นมาร์กที่แบบใช้เราชอบมากอะแล้วแบบว่าคือเพื่อนซื้อมาฝากจากเกาหลีใช่ไหมแล้วเมย์ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยในประเทศไทยอะณตอนนั้นแบบมันมีขายแบบของแท้ที่ไหนอีกบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยไม่กล้าใช้ให้มันหมดไม่กล้าใช้หมดอะทุกคน เพราะว่าแบบวันไหนอยากได้ feel แบบผิวนุ่มๆชุ่มๆฉ่ำๆอะไรเงี้ย จะได้มาใช้เขา get ไหมแล้วไม่ใช้จนกระทั่งไปฮ่องกงก็ซื้อมานะคะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมซื้อมากล่องเดียวงงตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ซื้อมา1กล่องนั้นก็ใช้แค่แผ่นเดียว2แผ่นอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็เลยแบบว่าเหลือนะคะ ทุกคนเหลือจนเนี่ยอันนี้คือหมดอายุไปแล้วอะคือของฝากจากเกาหลีของเพื่อนอะหมดอายุไปแล้วนะคะ หมดไปเมื่อ2เดือนที่แล้วนะทุกคน แล้วตอนแรกก็เกือบจะโยนทิ้งหมดทั้งเสร็จแล้ว แล้วแบบเพิ่งสังเกตว่าอ๋อมันคนละล็อตกันนะคะ คืออันนี้คือล็อตที่เมย์ซื้อมาเองจากไต้หวันนะคะ แบบเสียดายอะคือมันดีจนเราแบบมันไม่อยากใช้เพราะกลัวมันจะหมด แต่พอเนี่ยก็คือไม่ใช้ไม่ใช้นะคะ จนก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่ามันหมดอายุนะคะ เราไม่ควรใช้สกินแคร์หมดอายุนะคะทุกคน โอเคแผ่นมาร์กอันนี้คือเป็นแผ่นมาร์กแบบทั่วไปนะคะ หมายถึงว่าตัวแผ่นอะมันทั่วไปมากๆเลยค่ะ ทุกคนมันก็เนี่ยเป็นแผ่นมาร์ก sheet mask โอ้ยลืมตอนแรกว่าจะมาร์กใต้ตาไปด้วยแต่ว่าไม่เป็นไร ประมาณนี้แล้วก็เหลือ essence อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้อีกฝ่ามือนึงนะทุกคนก็จะทาเข้าไป เขาจะมีกลิ่นนะคะ แต่ไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นหอมอะทุกคนมันเป็นกลิ่นแบบไม่ได้แบบฉุนเหมือนเคมีจ๋าๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหอมนะคะ แต่เรื่องส่วนผสมเดี๋ยวดูให้อีกทีจำได้ว่าดูไว้นานมากแล้วนะทุกคนโอเคส่วนเกินก็ทามือทาแขนนะคะ แล้วก็หมดละนะคะ 27 ml ค่ะทุกคนเดี๋ยวเมย์จะเอาไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงโอเคทุกคนครบ 15 นาทีแล้วนะคะ จะให้ดูว่าผิวจากมาร์คริวจูรันเป็นยังไง อันนี้คือแบบว่ามัน 15 นาทีแล้วนะคะ แต่ว่า essence มันยังแบบว่าฉ่ำๆอยู่เลยนะ วันนี้ก็จะมาร์กอันนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ทาอะไรเพิ่ม ขอแบบแปะที่คอแป๊บนึง เพราะว่าคอมันไม่ได้เท่าผิวหน้า ทุกคนเห็นไหม มันแบบว่ามันฉ่ำมาก เนี่ย ชอบสุดๆเลยนะคะ ที่มันยังชุ่มๆอยู่เนี่ยเราก็สามารถเอามาทาแขนทาขาได้นะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ใช้มาร์กต่อ เพราะว่าแบบเดี๋ยวมันแห้งบนผิวเรานะคะ นี่ทุกคนผิวตัวก็คือ glow มากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่วิธีการตากมาร์กนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แบบเผื่อรีวิวนะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะว่า sheet mask อะเขาทำจากอะไรวัสดุประมาณไหนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือมาร์กหน้าเรียบร้อยทาลิปนิดนึงหาลิปที่ชอบไม่เจอโอเคไม่เป็นไรงั้นก็จะใช้ตัวนี้ทุกคน เรียบร้อย รู้สึกไม่เรียบร้อย รู้สึกอยากลงอีกมาร์กตาเพิ่มนะคะทุกคน ใช้มือจับไม่ได้ ใช้ อันนี้คือ eye mask นะคะ คือไหนๆเราก็มาร์กหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นบริเวณตาอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็เลยเอาอันเนี้ยมามาร์กเพิ่มนะคะ ชอบให้ใต้ตามันชุ่มชื้นนะคะ ผิวเราจะได้ไม่ดูเอชมาก นี่โอ้อันนี้ฉ่ำกว่าอีกอะ คืออันนี้มันฉ่ำอะแปะให้อันนี้หน่อยได้ไหมเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านย้ายฝั่ง ดูเลอะเทอะหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่ามันความชุ่มชื้นมันไม่พอดีแต่ละแผ่นอะบางแผ่นมันแห้ง บางแผ่นมันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาให้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ หรือจนกว่าเจลมันจะแบบว่าแห้งนะ เขาเขียนไว้ apply to clean dry skin อ้าว เราใช้ตอนนั้นมาร์กไปแล้ว leave on for 10 minutes นะคะ or longer if desired นะคะ หรือว่านานเท่าที่ต้องการนะคะ แต่ว่าก็ระวังอย่าให้เขาแห้งบนผิวนะ อย่าให้ผิวใต้ตาแห้งละกัน แต่ด้วยความนี้มันเป็นเจลมันไม่น่าจะดูดความชุ่มชื้นคืนนะคะ เมย์คิดว่านะ โอเคค่ะทุกคนก็คืนนี้ประมาณนี้ค่ะ